จะทำทุกอย่างให้ จะดูแลจะทำทุกอย่างให้ดี
อืม ถ้ากลับ ถ้ากามินกลับรอบนี้เราจะมีแพลนกลับบ้านกับกามินด้วยไหมครับ
อืมถ้าคุยเป็นหลักเลยแต่แรกแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ plan กลับไปที่เกาหลีเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเกาหลีมันก็คือบ้านเขาเหมือนเราพาเขามาประเทศไทยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรือแบบว่าเขาไม่ได้อยากมาเงี้ยเราคุยว่าเราอยากไปที่อื่นกันมากกว่ามันมีอีกหลายที่เรารู้สึกว่าแบบถ้าเราพร้อมเราไปที่อื่นสถานที่ที่มันสวยๆเกาหลีผมก็ไปมาสี่ห้าครั้งแล้วเขาก็อยู่มาทั้งชีวิตแล้ว มันไปเนี่ยมันก็ได้ได้แค่ไปกินข้าว
อืม
หรือว่าถ้าเขาเปิดใจปั๊บให้เราไปพบคุณพ่อคุณแม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าไปเที่ยวหรือไปอะไรผมรู้สึกว่าอยากไปที่อื่นกันมากกว่าเราคุยกันส่วนตัวคือเราไม่ไม่ได้อยากไปเกาหลีกันแล้วครับอยากไปเที่ยวที่ที่มันสวยๆเมืองนอกที่ที่เราไม่เคยไปกันมากกว่า
อืม แสดงว่าก็มีแบบคุยกันแล้วว่าแบบอาจจะแบบที่อื่น
อุ้ยคุย
แต่
ไปทะเล
คุยคุยใช่
เที่ยว
เที่ยว
ใช่ครับผมใช่
อยากไปประมาณที่ไหนคะที่ที่เคยคุยกันไว้อะ
แล้วอย่าง
โหเจ้านั้นนะเปิดมาก็ดูไบก่อนเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวดูมีอีกหลายๆที่ที่เขาอยากดูอยู่อะไรเงี้ยครับก็ประเทศที่มันสวยๆอยากไปดู วิวสวยๆอะไรเงี้ยครับ
ถามถามเขาใช่ไหมว่าเขาอยากไปใช่ไหม ดูไบอะไรไหมคุยกัน
คุยกันคุยกันคุยกันใช่คุยกันอยากไปเพราะจริงๆเขารู้เรื่องหลายอย่างอยู่ครับผมรู้เรื่องรถรู้เรื่องอะไรมากมายเหมือนผู้ชายด้วยอะไรเงี้ย
วางแผนไว้ว่าจะไปเมื่อไหร่
วางแผนไว้เอาเอางานตอนนี้ให้รอดก่อนในเมื่อเมื่อทางที่ดีที่สุดอะ
คิดนั้นเต็ ต้องบอกผู้จัดการใช่ไหม
ใช่คือคือโอกาสอะมันมันไม่ได้เข้ามาง่ายแล้วในเมื่อผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทำงานอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าในเมื่อผมมีแรงฮึบเพราะใครคนนึงเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยแล้วเขาก็แรงฮึบของเราคือการคุยกันว่าเขาอยากทำงานเขาไม่เกี่ยงงานเขาอยากทำงานให้ได้มากที่สุดสิ่งที่ผมต้องทำก็คือทำให้ได้มากที่สุด อย่า อย่าคิดว่า อยู่ดีทำงานอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนนึงแล้วจะไปหยุดสักเดือนสองเดือน บางคนเนี่ยพอหยุดเดือนสองเดือนปุ๊บอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณจะกลับมาทำงานอีกทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายผมเลยมองว่า ถ้าเราตกลงกันแล้วมันไม่ได้เหนื่อยหรือแบบป่วยตายอะไรเงี้ย ไปทำงานกันให้สุดวันไหนอยากไปช่วยเหลือคนคุณจะได้มีเงินช่วยเหลือคนวันไหนอยากไปเที่ยวคุณจะได้ไปเที่ยวให้มันมีความสุขที่สุด
ไป
บางคนพวกคุณอ่ะที่กำลังยุด่าผมอยู่ทุกวันทุกวันเนี้ยลองย้อนกลับไปก่อนพวกคุณได้ไปเที่ยวบ้างไหม หรือว่าทำงานทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนกันซึ่งจริงๆผมเลยบอกว่าวางแผนมันให้ถูกต้องที่สุดแล้วก็ทำให้มันมั่นคงที่สุดคุณอยากจะไปเที่ยวอีกสิบปีก็ไปได้คุณจะเที่ยวติดกันอีกสิบปีก็ไปได้คุณอยากไปพักผ่อนสบายๆเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
อืม
มันดีกว่ากันเยอะครับผม
เป็นแฟนกันเนาะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเออ
ไม่ผมผมบอกผมเป็นอยู่แล้วผมอะ
อ่ะ
แล้วอย่างครั้งนี้เราก็จะจริงจังในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์
ผมจริงจังตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าหลายคนชอบด่าผมเป็นเด็กพูดไม่รู้เรื่องง้องแง้งผมถามเลยคนที่ด่าผมอ่ะคุณพาคนคนหนึ่งอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้แบบผมเปล่า คุณทำไม่ได้หรอกครับ ผมพูดตรงๆทำให้มันเป็นแบบให้คนมารักเขาเป็นพันเป็นแสนคนแบบนี้ครับ ผมบอกเลยว่าคุณทำไม่ได้หรอกครับ ใช่อันนี้
แปลว่า เรียกเรียกคำว่าแฟน
อืมอืม
ได้เลยใช่ไหมคะ
ผมเรียกมานานแล้วครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
ผมเรียกมานานแล้วครับอยู่คนเรียกคุณอยู่คนเดียวมานานแล้วครับ
แกก็ทำบอกอยู่แล้วเออ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วกามินเรียกไหมคะกามินเรียกพี่แน็กว่าที่รักไหมคะ
แล้วก็ เขายังเรียกอยู่ในนู้นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวรอเรียกจริงๆแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็จะบอกนะครับผมใช่ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับผมใช่ใช่
นะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
พี่แน็ก insert ข้างหน้าหน่อย
หืม
แล้วเขามาอยู่ตรงนี้เลย มาเฝ้า แม็กนี่มือถือพี่จักร ไม่ใช่กล้องดิ
พี่แน็กไปหลัง
ไปหลังโอเคครับผม ครับผมหนึ่งสองหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับผมพร้อมจะหนึ่งสองสามครับ โอเคขอบคุณครับ ครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
แบบพี่แน็กคะกล้องนี้หน่อยค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคทุกคน โอเคทุกคน
ได้แต่แล้วล่ะเราต้องดู
ต้องไปเดี๋ยวต้องจะไปเก็บไมค์นะเพื่อนๆ
เฮ้ยยังอยู่เหรอ เอาแล้วจริงๆอ่ะ
ต้องเก็บไมค์ก่อน พี่เอ็มเก็บไมค์ยัง เอาเอาเก็บก่อนก็ได้เนาะ เอาเลยนะฮะ
นั่งแกะให้พี่ก่อนไหม
สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวดอมแบบนึงขออนุญาตเก็บไมค์ก่อน ขออนุญาตเก็บไมค์ก่อนขออนุญาตเก็บไมค์ก่อน แป๊บนึง โทษนะครับโทษนะครับพี่อ๋อโทษทีพี่โทษที
ไม่จบเหรอ
ฮะ จบแล้ว ขออนุญาตเก็บไมค์ก่อนเพื่อนๆ อ่ะ โอเค เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ
มันมัน ก็คลาย
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเอาอีกสักนิดนึง เอาอีกเหรอ เอ็ม เอ็มมีอีกเหรอเอ็มมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ สัมภาษณ์อีกเหรอ อ๋อ
หายอยู่
อ่ะ
พออายุเริ่มสิบขวบใช่ไหมมีความเป็นอะไรบ้าง
คนไม่แน่ใจว่า
ขึ้นอยู่แล้ว เรื่องที่พี่บอกว่าบางช่วงเวลาของทุกคนเด็ก เนื่องจากทำไมมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่า หนึ่งเขาได้มาเรียนรู้อะไรบางอย่าง ขับรถในที่ที่เขาปลอดภัยที่รั้วของตัวเอง ขับรถเป็น
แป๊บนึงนะทุกคนเขาสัมภาษณ์อีกรอบนึงไม่แน่ใจว่าอันเรื่องเดิมหรือเปล่า
เด็ก ใหญ่ แต่ว่าอยู่ในการควบคุมเนี่ย มีเริ่มขับรถในสนามแข่งเริ่มขับมอเตอร์ไซค์เริ่มเข้าใจการเรียนรู้การว่ายน้ำตั้งแต่สองขวบลึกอะไรเงี้ย เขาเหมือนเขาได้
ทุกคน
บางเรื่องเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้ยินไหมครับเพราะว่าเขาสัมภาษณ์เดี่ยวต้องเอาไมค์
แต่ว่าสุดท้ายจุดจบ
ไปใส่ไว้ไม่ได้ครับ
เด็กวัยของเขาเขาคือเด็กผู้ชาย
ไม่แน่ใจว่าพอได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าเขาแยกสัมภาษณ์เดี่ยวตามผู้สื่อข่าวละอ๋อทุกคนเพราะว่าต้องไม่ได้ไมค์แล้วนี้จะได้แค่ภาพนะเพราะว่าสัมภาษณ์ทางการอะสัมภาษณ์ไปแล้วครับ
ว่ามี
สัมภาษณ์ทางการอะสัมภาษณ์ไปละ
หลายๆที่เขาพัฒนามาก
แต่ว่าอันเนี้ย
การเรียนรู้หรือว่า เรียนเรียนรู้บางเรื่องที่มันไม่
เขาแยกสัมภาษณ์เดี่ยวนะครับเขาแยกสัมภาษณ์เดี่ยว
อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มีผลดีหรือว่าผลเสียอะไรเงี้ยเป็นความรู้รอบตัวที่น้องอยากเข้าใจมากขึ้น
แล้วตอนเนี้ยค่ะคือตอนสิบขวบมีการวางแผนเรื่องการเรื่องการเรียนยังไงบ้าง
เนื่องจากเขาเรียนเป็นบ้านเรียน ใช่ไหมก็คือเรื่องมันเลยสามารถเป็นกับ ร่วมการทำงานไปได้ด้วยแล้วก็ช่วงเนี้ยมันมีช่องทางการทำงานอะไรมากมายมันไม่ค่อยกระทบหรอกเพราะว่าหนึ่งถ้าเขาไปถ่ายละครใช่กระทบไปถ่ายหนังใช่แต่ว่าตอนนี้เขามาถ่ายอะไรที่เป็นออนไลน์เยอะหรือแม้แต่มาอย่างวันเนี้ยมันมาได้อะไรเงี้ยครับผมมันมางานอีเวนต์ได้หรือว่าแบบ ถ่ายงานตลกตลกลงออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ไม่กระทบการเรียนเยอะก็เป็นอะไรที่ดีขึ้น
เขาเรียนมัธยมขวบ
ใช่
เรียนมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วครับ
แล้วคือตอนเนี้ยค่ะเขามีแบบงอแงไหมเรื่องการรับงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาฉลาดอยู่แล้วเขาอยากทำ
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นช่องไทยพี บีเอสเขาแยกสัมภาษณ์เดี่ยว
ไม่มีงอแงครับไม่มีงอแงเป็นเด็กที่เก่งส่วนใหญ่มันจะเป็นงอแงคือบางทีทนไม่ไหวคือร้องไห้
สัมภาษณ์ทางการสัมภาษณ์ไปแล้ว
ร้องไห้ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเบื้องหลังการทำงานของเราเนี่ยแต่ละที่มันไม่ได้ง่ายมันก็มีทั้งการดุมีทั้งการบอกให้เข้าใจซึ่งการบอกให้เข้าใจหลายๆหลายๆครั้ง ซ้ำๆเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำตาแตกกันได้แต่ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าระยะเวลาการถ่ายงานของเรามันมีการต้องรับผิดชอบคุณซ้อมมาไม่ดีคุณต้องมีการเครียดกดดันในการทำงานนะครับผมเบื้องหลังกล้องทุกที่อะไรเงี้ย มันเลยมีเวลาน้อยพอมีเวลาน้อยแล้วเด็กๆอะนะเครียดรับกันบทยาวเกินอะไรไม่ได้ก็อาจจะมีแบบเครียดร้องไห้กันบ้างพอจบกองปุ๊บสนุกเหมือนเดิมทุกอย่างเราเล่นอะไรเล่นกันเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่แล้วเขาเพิ่งสิบเอ็ดขวบอะพี่แน็กแบบบอกเขาว่ายังไงอะพอเวลาเขาแบบเป็นอย่างนั้นอะปกติแบบเขายังเด็กมากอะ พี่แน็กสอนเขายังไงบอกเขายัง
พี่มะตูม
สิบเอ็ดขวบไม่เด็กเลยสิบเอ็ดขวบนี่
ไงว่า
พี่มะตูมพี่ตูนเสียบไมค์ในเสื้อเหรอ
สำหรับตัวผมก็สิบเอ็ดขวบไม่เด็กแล้วสิบเอ็ดขวบนี่แล้วแต่คน
โอ้โห พี่ปูไม่เสียบให้น้องเลย
เด็กยุคนี้สิบเอ็ดขวบ
นี่ของน้องอยู่เนี่ยยูเอ็ม Studio อ่ะ
ผมมองว่าเด็กไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันมีอะไรที่เข้าไปในหัวสมองเขาเยอะมากกว่าเด็กรุ่น
อ่าใช่
ยี่สิบปีที่แล้ว ที่ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมองได้ว่าเด็กพวกนั้นเนี่ยยังเป็นเด็ก เก้าขวบยังเป็นเด็กเหมือนตอนยุคของแฟนฉันอะไรเงี้ยผมนั่งในในแก๊งแล้วก็นั่งประเมินทุกคนแล้วว่า
อืม อ่า
มันยังเรียกเด็กได้อยู่อะไรเงี้ยทุกคนยังเล่น หินเล่นทรายยังเล่นอะไรเงี้ยแต่พอยุคนี้เนี่ยมันมีโทรศัพท์มีข้อมูลอะไรที่ทำให้เด็กเก้าขวบยุค
ใช่
ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่สามารถรับมาได้แต่ตอนนี้มันรับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีความใกล้ชิดมีอะไรมากกว่าแต่ก่อนเยอะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเด็กสิบเอ็ดขวบนี่บางบางคนถ้าเป็นฝรั่งหรืออะไรเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในหลายๆอย่างได้แล้วเพราะว่ามันมีช่องทางในการหาให้เจอว่าชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จไปทางไหนได้เร็วขึ้นมากขึ้นมากๆ
ให้พี่ปูจะขอบคุณเจปู
แล้วตอนนี้พี่แน็กรู้สึกยังไงคะแบบที่อาเธอร์เป็นอยู่ตอนเนี้ยสิบเอ็ดขวบของเขาอะแบบพัฒนาการเป็นยังไงแบบเขาโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วเขาแบบเก่งขึ้น
อืม ดีดีเก่งขึ้นครับเก่งขึ้นทั้งด้านภาษาที่เขาเก่งอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาได้ครอบครัวที่ดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือ ด้านการกีฬาด้านการขับรถขับอะไรก็คือเก่งขึ้นเก่งขึ้นขี่เจ็ตสกีเก่งเหมือนผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคือทำได้หลายๆอย่างดูแลตัวเองได้ครับผม
อืมแต่แล้วก็ตัดสินใจอะไรเองได้ในบางเรื่อง
ในบางเรื่องในบางเรื่องที่อายุเท่านั้นยังควรตัดสินใจเองได้และก็ไม่ได้ก็ต้องมีการส่วนร่วมของผู้ใหญ่เข้าไปตัดสินใจด้วยครับ
อย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมพี่แน็กว่าแบบมีบางเรื่องไหนที่แบบว่าเขาอยากทำมากๆแล้วเขาตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ต้องไปคิดเยอะครับพี่เพราะว่าเด็กสิบเอ็ดขวบมันไม่ได้ต้องมีเรื่องอะไรไปคิดเยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆครับจะได้ตัดตัดเรื่องนี้ไปเพราะว่าเด็กสิบเอ็ดขวบก็คือเด็กสิบเอ็ดขวบถ้าเขาอยากทำอะไรเราจะเห็นเองว่า เฮ้ยทำแล้วไม่เป็นไรทำแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็แค่เตือนใช่คงยังไม่ได้เดินมาขอทำอะไรที่แบบ แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
<laughs>
ขอบคุณเจปูนี่ขอบคุณเจปูตัวไหนวะเนี่ย
เจปู
ตัวไหนของผมวะเนี่ย
อันไหนของต้อม